สวัสดีครับพอดครับ
สวัสดีครับแก๊ปครับ
ก็พอจบจากทันตะจุฬาเนาะแล้วพี่แก๊ปก็จบจาก
เอส ไอ ธรรมศาสตร์ครับ
อืมเอ๊ะ
เอส ไอคือวิศวะนะครับ
อ่านึกว่าศิริราชเลย <laughs> หน้าตาดูมีความรู้
ดูเสื้อช็อปไม่รู้เหรอ
เออ
เปล่าครับ
ครับวันนี้พวกเราก็จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับชีวิตมหาวิทยาลัยกันนะครับ
เราจะมีอยู่สิบคำถามนะครับ เราจะตอบเรียงคำถามนะครับผม
คำถามพวกเราก็จะมีสาระเพราะว่าวันนี้เราจะทำคลิปที่มีสาระ
แล้ว
ครับก็คือ
คือมันก็จะมีสาระบ้าง
สาระเลวสาระแน่
สาระน่ารู้ สาระการเรียนรู้อะไรพวกนี้
อ๋อก็คือ
สาระ
สาระแน
สาระที่เป็นนักบอลเหรอนั่นมันสาระ
นั่นมันสาระ ขอบคุณค่ะ
คำถามแรกนะครับ ชีวิตปีหนึ่งเป็นยังไง ปรับตัวยากไหม
ก็ชีวิตปีหนึ่งใช่ไหมก็ปรับตัวบ้างแต่ก็ไม่เยอะหรอกเพราะว่าตอนอยู่มัธยมเนี่ยเราจะอยู่กับเพื่อนใช่ไหมตั้งแต่แปดโมงแปดโมงเลยใช่ปะถึงสี่โมงเย็นเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบต่อให้มีคาบว่างเราก็จะอยู่ในโรงเรียนใช่ไหมแต่ว่าในในมหาวิทยาลัยเนี่ยพอ มันว่างอ่ะเราสามารถไปไหนก็ได้เราจะแบบเหมือนเป็นตัวเองมากขึ้นได้อยู่คนเดียวมากขึ้นแต่ถ้าถามตัวแบบปรับตัวยากไหมอันเนี้ยไม่ยากมันก็แค่แบบ ได้เป็นตัวเองมากขึ้นอ่ะสบายสบาย
อืม
ติ้ง
แต่สำหรับพี่แกมนะพี่แกมคิดว่าปรับตัวค่อนข้างยากนะเพราะว่า เราจะต้องปรับตัวอย่างสองอย่างใช่ไหมจะมีกลุ่มเพื่อนกับการเรียน
อืม
เพื่อนมัธยมอะกับเพื่อนมหาลัยอะเราต้องหาใหม่ไงเพราะว่าเพื่อนมัธยมเขาไม่มากับเราด้วยอ่ะอย่างพี่อะเข้ามาปีหนึ่งเทอมสองใช่ไหมเพราะฉะนั้นอะคนจะแบบมีเพื่อนกันหมดแล้วส่วนมากจะมีกลุ่มกันหมดแล้วพี่เลยต้องหาแบบกลุ่มใหม่ตอนแรกคนเดียวอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
ครับแล้วทำไมพี่ถึงเข้าเทอมสองอ่ะ
พี่เข้าเทอมสองเพราะว่าพี่จบ high school มาจากอังกฤษ
อืมโอ้โหดูดีมีชาติตระกูล
แล้วตอนนั้นอ่ะ แล้วแล้วตอนนั้นน่ะมันคือเข้าเทอมหนึ่งไม่ทันยื่นทันแค่เทอมสองซึ่งเทอมสองอะมันมีแค่สองสามที่มั้งที่พี่ดูแล้วพี่คิดว่าพี่ชอบ
อืมอืม
เอส ไอ มากที่สุดเลยเข้า เอส ไอ
แล้วแล้วจะเข้าเทอมสองนี้ต้องทำยังไงบ้างอ่ะคือแบบแบบอาจจะมีหลายคนไงที่แบบงงว่าเอ้ยเราเข้าเทอมสองได้ด้วยเหรอ
ประมาณนี้ครับ ก็เทอมสองครับก็เอาจริงๆมันเข้าเหมือน process เหมือนเทอมแรกเลยนะ
ก็เทอมสองก็
แล้วพี่แก๊ปว่ายื่นอะไรบ้างอะไรอย่างงี้บ้าง
ยื่นเหมือนแบบคนเข้าเทอมหนึ่งเลยนะแค่เหมือนกับว่าเราต้องคอยเรียน summer ให้เราจบทันคนอื่นเขาก็คือว่าหนึ่งคือเราห้าม
อ่า
drop สองคือเราต้องเรียน summer ด้วยให้จบภายในสามปีครึ่ง
คือเข้าได้เลยแบบแล้วแต่แล้วแต่ไม่มีไม่กี่คณะใช่ไหมที่เข้าได้
จริงๆพี่เห็นมีแค่ เอส ไอ เนี่ยแหละ
อ๋อ <laughs> นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้พี่แก๊ปเรียน เอส ไอนะ
ใช่ครับอันที่ปรับตัวอย่างหนึ่งก็คือว่าปรับตัวเกี่ยวกับการเรียนเพราะว่าปกติเวลาเราอยู่มัธยมใช่ไหมเราจะเรียนแค่ในห้องเรียน
อืม
ที่แบบว่าอะอย่างมากมีห้าสิบคนบางที่อ่านน้องเนี่ยอาจจะมีแค่ยี่สิบห้าแต่ว่าเราเข้ามหาลัยเลคเชอร์ห้องหนึ่งเป็นสองร้อยคนซึ่งก็ไม่มีอาจารย์มาสอนด้วยเราต้องเรียนรู้เองครับก็เป็นอีกอย่างที่ต้องปรับตัว
แล้วไม่มีอาจารย์มาสอนแล้วพี่แก๊ปเข้าวะ
ช่วงแรกๆก็เข้าอยู่นะครับ เอาจริงๆอ่ะเราต้องดูว่าอันไหนที่อาจารย์เช็คชื่อสำหรับพี่นะแต่ที่จริงอ่ะควรเข้าทั้งหมด
<laughs> เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอ๋อไม่ต้องบอกอะผมก็เป็น <laughs> พอดก็เป็นไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องได้
แต่ทางที่ดีที่สุดคือเข้าทุกคาบครับอย่าเอาเหมือนเราสองคนเลย
จริง ครับก็คำถามที่สองนะก็รับน้องเป็นยังไงบ้างสำหรับธรรมศาสตร์ไหนพูด
อืม คือส่วนตัวแก๊ปอะแก๊ปเข้าปีหนึ่งเทอมสองที่รู้ไงเพราะฉะนั้นแก๊ปจะไม่โดนรับน้องเพราะว่ามันผ่านไปแล้วเทอมหนึ่ง
อ่า
แต่ว่าตอนเป็นรุ่นพี่อะแก๊ปก็เคยไปช่วยเขารับน้องอยู่นิดนึงอะไรอย่างนี้ของมธของ เอส ไอ นะก็ของพี่นะครับก็ปีสองนะที่พี่เคยเจอก็คือเหมือนกับว่าจะเข้าห้องเทศครับผมจะเทศให้น้องรักกันอะไรอย่างนี้แล้วก็ไปรับเสื้อช็อปต่อ
เรารักกันไหม
อืม
จริงๆอ่ะของจุฬาครับก็รับน้องรับน้องอันแรกเลยที่ทุกคนเข้ามาเราจะได้ไปก็คือกิจกรรม First Date ก็คือเหมือนแบบทุกคนจะเข้ามาในซุ้มของคณะแล้วก็มีกิจกรรมที่รุ่นพี่จัดให้ก็อาจจะเป็นเต้นร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาไม่ได้บังคับมาก็คือใครอยากมาก็มาใครใครอาจจะไม่ชอบอย่างเงี้ยก็ไม่มาก็สุดท้ายทุกคนก็มีเพื่อนได้ <laughs> ไม่ต้องห่วงครับก็
แล้วพอมีเพื่อนไหมครับ
ไม่มี
โอเค
บ้านะ
ก็เออ
จริงๆของธรรมศาสตร์ก็จะมีเหมือนกันเป็น First Meet แต่ว่าพี่แก๊ปเข้ามาตอนเทอมสองก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้ไป
มีแต่ว่าไปรับน้องคนอื่นต่อแต่เราไม่โดนรับ
เพราะว่าเข้ามาเทอมสองก็เลยไป รับน้องตอนปีสองเดี๋ยวผมแปลไทยเป็นไทยให้จุฬานอกจากจะมี First Date ใช่ไหมมันก็จะมีแบบกีฬา Freshie Day แล้วก็บ้านรับน้องที่เป็นแบบบ้านหลายๆบ้านอะแยกกันอันนี้ก็จะเป็นหลายคณะรวมกันคือ First Date อะเราจะอยู่แค่ในคณะตัวเองแล้วก็บ้านรับน้องอะมันจะมีแบบหลายคณะเลือกบ้านมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้แต่ว่าด้วยความที่ผมอะตอนปีหนึ่งเป็น lead ก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้ไปบ้านรับน้องครับแต่ก็เห็นเพื่อนไปกันนะ ก็ใครชอบอะไรที่แบบอย่างนี้เจอคนเยอะๆทำความรู้จักคนก็ ไปกันได้
มาคำถามต่อไปนะครับวิธีอ่านหนังสือเพราะอ่านหนังสือยังไง
วิธีอ่านหนังสืออ่าจริงๆอ่ะมันจะมีแบบแนวแนวข้อสอบอยู่แล้วก็คืออาจารย์ก็จะบอกในห้องอยู่แล้วแล้วส่วนใหญ่อะรุ่นพี่อ่ะก็เขาก็จะแบบรู้แนวข้อสอบอยู่แล้วตั้งแต่มัธยมเลยจริงๆตั้งแต่มัธยมเลยเพราะจะทำข้อสอบเก่าเยอะๆอันเนี้ยอะไรเงี้ยครับก็ไปขอแนวข้อสอบเก่าๆได้จากรุ่นพี่จากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาทำมันจะได้แบบรู้ว่าแนวที่อาจารย์จะออกเป็นยังไงแล้วเราค่อยไปโฟกัสอ่านตรงตรงจุดนั้นเพราะว่าเนื้อหาในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันแบบเยอะมากถ้าอ่านให้หมดอ่ะก็คือ ก็คือเช้าก็ยังไม่จบอ่ะ
อืม
<laughs> เราก็ต้องโฟกัสแค่เฉพาะบางจุดเนาะ
สำหรับพี่นะ พี่คิดว่าเราอะต้องดูก่อนว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างในวิชานั้นแล้วเราแบ่งเป็น
อืม
topic ไปแล้วเราอะพอแบ่ง topic เสร็จปุ๊บเราจะให้แบ่งกันว่าเพื่อนคนหนึ่งอ่านวิชานี้นะอ่าน topic นี้นะอีกคนหนึ่งถ่ายอีก topic มึงแล้วก็มันแลกกันสอนแล้วมันจะเสียเวลากว่าเยอะ ประมาณนี้ครับ
ก็คือติวกันนั่นแหละเราก็ติวกัน
ใช่ก็คือแบ่งกันว่าใครจะติว topic ไหนดีๆอะไรประมาณนี้ อ่ะคำถามต่อไปนะฝึกงานยากไหม
ฝึกงานยากไหม ก็เราอยู่ในคณะมาตั้งหกปีใช่ไหมมันก็ต้องถึงเวลาที่เราจะต้องแบบออกไปข้างนอกแล้วเพื่อเพื่อเตรียมตัวจะได้แบบอยู่ในโรงพยาบาลหรือว่าอยู่ในชุมชนไม่ว่าจะเป็นแบบอนามัยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบอยู่ในต่างจังหวัดแต่ว่ากรุงเทพ อาจจะไม่ค่อยได้เห็นครับอาจารย์ก็จะส่งเราไปชุมชนประมาณหนึ่งเดือนตอนปีหกจริงๆก็จะมีส่งไปตอนปีสามร้อยหนึ่งอาทิตย์ไปชุมชนก็จะได้ไปอยู่กับโรงในโรงพยาบาลเลยได้ไปไปอยู่ที่นั่นแบบ
อืม
เหมือนมีเขาก็จะมีหอพักให้ในโรงพยาบาลเลยก็อยู่ไปเลยเดือนหนึ่งอย่างพอก็ได้ไปแบบไปตรังอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะได้เห็นว่าการทำงานของแบบห้องฟันต่างจังหวัดเป็นยังไงการทำงานแบบในอนามัยเป็นยังไงลงชุมชนเป็นยังไงบางทีก็แบบไปตั้งแบบ unit ที่โรงเรียนเลยซึ่งเราจะไม่ได้เห็นในคณะเหมือนแบบเราแบบเป็นไข่ในหินอะที่แบบคณะโอบเราไว้อะมาตลอดอะพอเราไปเห็นข้างนอกอะเออบางทีแบบในคณะมันก็อาจจะใช้ไม่ได้ ทั้งหมด ในกับในชุมชนอะไรอย่างนี้แล้วก็ต้องแบบเปลี่ยนเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆอ่ะเหมือนเหมือนอะไรเหมือนกิ้งก่า <laughs> ครับแล้วก็จะมีอันหนึ่งก็คือส่งไปรวบยอดอันเนี้ยคณะจะส่งเราไปแบบโรงพยาบาลแถวๆกรุงเทพนี่แหละอาจจะแบบมีหลุดไปนนทบุรีสมุทรปราการแต่ว่าโชคร้ายที่แบบ <laughs> พอไปได้หนึ่งอาทิตย์มันก็มีโควิดอะไรเงี้ยเออก็เลยโดนส่งกลับแต่ว่าก็คือได้ดูดูงานในโรงพยาบาลนี่แหละแบบเป็นโรงพยาบาลใหญ่หน่อยจะไม่เหมือนโรงพยาบาลในชุมชุมชนอะไรอย่างงี้
แล้วงี้ต้องไปฝึกงานใหม่ไหมครับ
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้วเหรอ
ใช่ก็ทำงานส่งแทนอะไรอย่างงี้
ที่จริงตอนแรกต้องไปฝึกงานกี่เดือน
เป็นของชุมชนหนึ่งเดือนแล้วก็เป็นรวบยอดก็คืออยู่ในโรงพยาบาลแถวๆกรุงเทพอ่ะหนึ่งเดือน
อืมก็ทั้งหมดสองเดือนประมาณนี้
ได้
อ่ะสำหรับแก๊ปนะครับแก๊ปก็ได้ไปฝึกงานที่ระยองเนาะเป็นเวลาหนึ่งเดือน ก็ที่แก๊ปไปนะครับจะทำเกี่ยวกับผลิตท่อสแตนเลสซึ่งแก๊ปก็ชอบมากเพราะว่าแก๊ปเรียกว่าที่แก๊ปเรียน เอส ไอ อาจจะมีทุกคนอาจจะไม่รู้ว่ามันจะมีหลายภาคที่แก๊ปเรียน
อืม
ไอ อี ซึ่งมันเป็นการผลิตอยู่แล้วการไปฝึกงานก็ได้ความรู้อะไรที่แบบว่าเยอะมากแบบไปโรงงานจริงเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับที่เราเรียนในห้องเรียนเลยเราจะเห็นภาพจะได้ประสบการณ์จะได้อะไรหลายอย่างที่คุ้มกับความเหนื่อยที่เราต้องขับไประยองเกือบทุกวันครับเวลาหนึ่งเดือน
พี่ต้องขับไประยองเหรอ
ใช่พี่ขับไปชั่วโมงครึ่งกับชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมง
ทำไมพี่ ทำไมพี่ไม่นอนที่บ้านพักระยองของพี่อ่ะมันไกล
มันไกลกันครับมันไกลกันครับ
อ๋อ
คืออันนั้นน่ะมันเหมือนตัวตัวเมืองระยองตัวเมืองชลบุรีแถวนั้นซึ่งตัวเมืองรถก็ติดแล้วมันเหมือนกับว่าต้องผ่านตัวเมืองก่อนเพื่อมาที่ทำงานซึ่งมันใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งเหมือนกันแต่ว่าขับกลับบ้านน่ะมันมันอยู่สบายกว่าอะไรอย่างนี้ถ้าเราไปบ้านระยองอยู่คนเดียว
ครับคำถามต่อไปครับข้อที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้อ่าวิชาไหนที่ตื่นเต้นที่สุด
ครับ ใครก่อนดี
พี่แก๊ปเลย
อีกแล้วเหรอวิชาไหนที่ยาก
เดี๋ยวพี่แก๊ปลอกอ่ะ
ชอบที่สุดที่พี่แก๊ปชอบนะจะเป็นเกี่ยวกับอันนี้อาจจะเป็นปีสี่แล้วมันจะมีวิชาที่เป็น Final Project ซึ่งเราจะได้แบบว่าได้งบมาทำของของสิ่งหนึ่งเช่นของพี่อาจจะได้งบสองหมื่น
อืม พี่แก๊ปก็แอบใส่ไปอีกสามหมื่นก็เลยมีงบห้าหมื่น ไม่ต้องไม่ต้องทำหน้างงมันเป็นมุกพี่ผมพูดเล่น
ครับ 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 กำลังคิดตามอยู่คิดภาพตามเราได้เงินสามหมื่นที่ไหนวะ
อันเนี้ย ไม่ได้เอกการบวกเลขแน่ๆเลย
กลุ่มหนึ่งอ่ะของพี่อ่ะ Final Project กลุ่มหนึ่งจะมีสามคนจะได้งบมาสองหมื่นเพื่อมาลองพัฒนาของให้ทำแบบไปส่งอาจารย์อะไรอย่างนี้
อืม
ของพี่อ่ะได้ลองทำตู้ตู้ปลูกผักอัตโนมัติเดี๋ยว insert ภาพไปให้ปึ้ม
มียังอยู่เหรอ
จะมีแค่รูปครับ
เป็นตู้ Harvest Moon
มันจะเป็นตู้ที่แบบว่าปลูกเอาไว้แบบใส่ในคอนโดไงแล้วแบบเราสามารถปลูกผักอะไรก็ได้เพราะว่าเราสามารถควบคุมอุณหภูมิได้
อืม
ควบคุมแสงได้อะไรพวกเนี้ย
โหดูดีแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะครับ
คือเขาอยากให้รุ่นน้องผลิตแบบว่ารุ่นน้องพัฒนาต่อเพราะว่า
อ่ะ
เวลาหกเดือนในการพัฒนามันไม่พอ
ก็ได้ประสบการณ์ไงก็เขาให้เงินมาแบบได้ประสบการณ์กลับไปซึ่งแบบ
ได้ประสบการณ์ครับ อืม
หาในห้องเรียนไม่ได้ <laughs> พี่เบลตบมือเรื่องอะไรพูด replay เดี๋ยวนี้
หาในห้องเรียนไม่ได้
อะไรหาในห้องเรียนไม่ได้
ไม่รู้
ตู้ปลูกผักใช่ไหมมันอยู่ที่ห้องเรียนพี่
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
อ้าวแล้วของพอสล่ะ
วิชาที่ตื่นเต้นที่สุด ตื่นเต้นทุกวิชาเลยคือทันตะใช่ไหมครับมันจะมีแบบที่เขาเรียกว่าการทำคลินิกไอเนี้ยก็คือการทำคนไข้เราจะได้ทำแบบทำคนไข้จริงๆเลย แบบของ undergrad ก็จะได้ทำแบบ
อืม
ถอนฟันอุดฟันขูดหินปูนฟันปลอม แบบพิมพ์ปากครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งที่ทุกอย่างอะไรที่เป็นครั้งแรกอ่ะจะตื่นเต้นทุกครั้งเลยจะแบบโอ้ยลนจะทำยังไงดีนะบางทีก็แบบได้ทำกับเพื่อนก่อนก็ตื่นเต้นครับตัวสั่นเหงื่อแตก เหมือนตัดผมอะ อะไรที่มันเป็นครั้งแรกอะยากตลอดครับดูอาทิตย์ที่แล้วเป็นตัวอย่าง replay ไป replay ไป
โอเค
ตอนเรียนเครียดตอนไหนที่สุดจัดการกับความเครียดยังไงตอนเรียนเครียดที่สุดเหรอ มันจะมีตอนขึ้นคลินิกอะไรเงี้ยครับมันจะแบบ มันจะมีวิชาที่ไม่ชอบอะไรอย่างงี้คือไม่ชอบหมายถึงแบบเราแบบ skill แบบไม่ค่อยไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ความรู้เราอาจจะไม่ได้เข้าใจวิชานั้นมากนักก็คือวิชา pros เวลาเครียดใช่ไหมก็จะเป็นวิชาที่เครียดที่สุดด้วยแล้วก็ด้วยความที่แบบ pros อะก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรทันตกรรมประดิษฐ์ก็คือทำพวกฟันปลอมทำพวกแบบ crown ครอบฟันแล้วก็ทำแบบแบบฟันปลอมซีดีทั้งปากอะไรเงี้ยหรือว่าทำเป็นแบบโครงโลหะที่เห็นใส่กันอะไรเงี้ยไอ้ทันตกรรมประดิษฐ์เนี่ยหรือ pros เนี่ยมันแบบ อย่างทำครอบฟันกับทำฟันปลอมอ่ะมันก็ไม่เหมือนกันหรือว่าทำฟันปลอมแต่ละชนิดอ่ะมันก็แบบไม่ได้คล้ายกันอ่ะมันเหมือนแบบเราเริ่มใหม่ทุกครั้งที่เราขึ้นอ่ะ มันก็เลยแบบโอ๊ยแบบ suffer นิดนึงส่วนแบบวิธีตอนเครียดอะไรเงี้ยคือพอมันจะมีแบบอาจารย์กลุ่มเดียวกันเราจะมีเพื่อนในกลุ่มอ่ะเราก็จะแบบโทรโทรหาเพื่อนในกลุ่มแล้วแบบ มึงได้ใช่ไหม มึงมึงเป็นไงบ้างวะโอเคไหมเพื่อแบบเราจะกับเพื่อนจะได้แบบไม่ห่างกันมากอะไรเงี้ยจะได้แบบ step มันแบบใกล้ๆกันอะไรเงี้ยแล้วแบบเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่แบบอยู่ในกลุ่มเราอ่ะจะเข้าใจเรามากที่สุดไงคืออยู่ในมหาลัยอ่ะผมอย่างที่บอกว่าเพื่อนอ่ะสำคัญมากถ้าเกิดเราปรึกษาผิดไปถามเพื่อนที่เขาคล้องหรือเขาที่เก่งอยู่แล้วอ่ะเราอาจจะรู้สึกว่าเราโง่ก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องหาแบบเพื่อนที่เข้าใจเราเว้ยต้องแบบไปด้วยกันไปด้วยกันเหมือนแบบพากันไปอ่ะจะได้แบบจะได้อยู่รอดปลอดภัยเหมือนทุกวันนี้
ทุกวันนี้ปลอดภัย
ทุกวันนี้ปลอดภัยแล้วก็ยังรักกับเพื่อนดีครับ
โอเคครับ ก็ของพี่นะที่เครียดที่สุดคิดว่าน่าจะเป็นตอนที่มีวิชาหนึ่งที่แบบว่าถ้าเราตกแล้วอะหรือเรา drop อะเราต้องเรียนซ้ำชั้นซึ่งมันจะมีบางวิชาไม่กี่วิชาหรอกที่มันห้าม drop เลยหรือว่าห้ามตกเลยไม่อย่างนั้นต้องจบจบห้าปีก็เลยเหมือนกับว่าวิชานั้นอยู่ดีเราตกมีนมาตกมีนค่อนข้างเยอะด้วย
อืม
ซึ่งเราก็กลัวว่าเราซ้ำชั้นช่วงนั้นก็เลยเครียดอยู่วิธีทำให้มันหายเครียดก็คือหนึ่งคือต้องเครียดมันคือมันเสียใจได้แต่มันเสียใจได้แบบไม่กี่วันนะเนาะเราก็ทำอะไรบ้าๆของเราได้เลยแบบดูหนังฟังเพลงนู่นนี่นั่นแต่ว่าหลังจากนั้นน่ะเราต้องไปปรึกษาคุณครูว่าปรึกษาอาจารย์ว่า เฮ้ยอาจารย์เราต้องทำยังไงบ้างเพื่อที่ว่าเราจะผ่านพ้นวิชานี้ได้หรือว่าไม่ติด F
ก็คือทักไปว่าคุณ
ก็แบบให้แบบฝึกหัดเพิ่มเติมหรือว่าเข้าเรียนให้ครบ
อ่า
ให้ทำแบบฝึกหัดมากกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนจริงๆอาจารย์ก็พร้อมให้ให้ปรึกษาตลอดใช่ไหม
อาจารย์ให้คำปรึกษาทุกคนก็ถ้าเรากลัวว่าเราจะเรียนไม่ผ่านอะไรเงี้ยลองไปปรึกษาครูว่าเอออาจารย์ดิลองปรึกษาอาจารย์ว่า
ใช่ไหม อาจารย์ก็ได้ครูก็ได้ไม่ต้องเครียด
เอออาจารย์อาจารย์จะบอกได้ว่าเออเรามีสิทธิ์ติด F วิชานี้นะเราควร drop ก่อนหรือว่าเออเรามีสิทธิ์ที่จะไม่ติด F นะถ้าเราพยายามมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องลองลองดูอะไรอย่างนี้
ครับก็เวลาไปปรึกษาก็คือเดินเข้าไปว่าคุณครูครับคุณครูครับ ผมไม่
เนี่ยไง
ไม่เล่นกับผม
ครับ
เนี่ยพี่แกก็เลยจบสามปีครึ่งมาแม้จะแบบใกล้ติดใกล้อะไรนะตกมีไปเยอะเลยครับเพราะฉะนั้นทุกคนทำได้ครับ ถ้าเลย คำถามก็เกรดสำคัญใช่ไหมครับพี่แก๊ปตอบก่อนเลยครับ
เกรดสำคัญชะไหนเหรอเกรดอะสำคัญสำคัญมากแล้วสำคัญที่สุดตอนที่เราจะไปสมัครงานหรือว่าจะไปเรียนต่อตอนเรียนต่อหรือว่าตอนที่จะไปสมัครบริษัทเนี่ยเขามีเกรดขั้นต่ำอยู่ว่าบริษัทไหนเอาเท่าไหร่ อย่างเช่นบริษัทชั้นนำอะเขาจะเอา สองจุดห้า หรือว่า สองจุดเจ็ดห้า ขึ้นไปเพราะฉะนั้นถ้าเราเกรดไม่ถึงนั้นอ่ะเราก็ตกมาตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคอยดูว่าเราอยากเข้าที่บริษัทไหนเกรดเราอะพอเข้าถึงที่ไหนบ้างแล้วเราลองพยายามดูว่าเราอะทำได้มากกว่านั้นหรือเปล่า
แล้วถ้าเกรดไม่ถึงมีโอกาสเข้าได้ไหมแบบทำอะไร
ต้อง พี่ว่านะหนึ่งคือต้องไปลองเรียนต่อปริญญาโทสองคือต้องไปฝึกงานบริษัทอื่นก่อนให้มันมีประสบการณ์หรือมันมีผลงานมากกว่านี้แล้วเขาจะดูพิจารณาแบบพิเศษเพราะว่าพอเราเข้าไปพอเรามีประสบการณ์ฝึกงานแล้วอะเกรดมันจะสำคัญน้อยลงประมาณนี้ครับ
ประสบการณ์ อืม อืมทำไมเกิดอะไร
เอาไม่ไม่ไม่คุยกันต่อคุยกันต่อ อ๋อ
อะไรเหรอ
อย่ามาสนใจเราเราจะสั่งขนม
<laughs> แล้วสำหรับพอครับพอคิดว่าเกรดสำคัญเท่าไหน
สำคัญไหมคือจริงๆเกรดอะก็เป็นเหมือนตัววัดความขยันของเราใช่ไหมก็คือถ้าเราตั้งใจมากส่วนใหญ่ก็คือเกรดมันก็จะดีตามแต่ว่า
อืม อะไรหมายความว่าไง
แบบเกรดผมก็ค่อนข้างที่จะแบบ ก็คืออยู่ได้ก็สำหรับสายอาชีพเนี้ยก็คือมันมันก็จะอยู่ได้แต่ว่ามันก็จะสำคัญตอนเรียนต่อ
อืมตอนสมัครงานพวกนี้
ตอนตอน สมัครงานก็ไม่ค่อยดูเกรดกันนะแต่ว่าตอนเรียนต่ออะไรเงี้ยอาจจะต้องบางบางวิชาก็อาจจะมีมีเกรดกำหนดไว้
แต่ของพอเป็นทันตะมันน่าจะใช้ประสบการณ์อะไรพวกนี้มากกว่าปะเพราะว่าเกรดสูงแต่ว่าถ้าแบบไม่ค่อยมีประสบการณ์ถอนฟันอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยได้ปะ
อืมจริงๆบางคนก็จบแล้วเรียนต่อเลยนะส่วนใหญ่พอสักปีห้าปีหกอาจารย์ก็จะเริ่มเล็งแล้วว่าเอ้ยคนนี้มีแววเป็นอาจารย์อะไรเนี่ยเขาก็จะมาแบบไปเชิญไปชวนมาอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีเราก็เรียนต่อแบบไม่ใช่อาจารย์ก็ได้แต่ถ้าเป็นอาจารย์ก็ก็คือเรียนต่อเหมือนกัน
อืม อืม ได้ครับคำถามต่อไปกันดีกว่า
อ่ะหลังเลิกเรียนไปไหนครับชาวธรรมศาสตร์
โอ้ ไม่เอาชาวธรรมศาสตร์ดีกว่าเอาส่วนตัวแกมนะกับเพื่อนในกลุ่ม เอส ไอ อะไรประมาณเนี้ยที่จริงมันจะแล้วแต่ปีเลยนะครับปีหนึ่งอ่ะจะอยู่แค่ในรั้วมหาลัยอยู่ปีสองจะเริ่มแบบขับออกไปกินตลาดแถวนั้นชื่อสแควร์หรือว่าไปอะไรแถวนั้นพอปีสามเนี่ยจะเริ่มไปแบบฟิวเจอร์พาร์คไปไกลขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
พอปีสี่คือแบบเริ่มไปในเมืองหรือว่าไปต่างจังหวัดเลยใช่อันนี้จริงเพราะว่าปีสี่ของแก๊ปอะครับจะเป็นแบบมันจะว่างเยอะมากส่วนมากจะโปรเจกต์มากกว่าคือปีสี่ของทุกคนน่ะ
ก็คือไประยองเลย
มันจะค่อนข้างว่างเพราะว่ามันจะมีโปรเจกต์อย่างเดียวที่มันกินเวลาเยอะไม่ค่อยมีเรียนแล้วปีสี่
ครับ
ครับ
ของพอใช่ไหมของพอว่างๆไปไหนเลิกเรียนไปไหน
คำถามคืออะไรนะ อ่า
ก็คณะอยู่ติดสยามขนาดเนี้ยก็ต้องแบบ
นี่บูลลี่เหรอ
เดินเที่ยวห้างพารากอนไปสยามไปกินข้าวแล้วก็กลับบ้านนอนซึ่งมันผิดไม่ใช่ ครับก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
แต่ขอแก้ก่อนนิดนึงครับว่ามอทอไม่ได้ห่างไกลอะไรขนาดนั้นนะครับเราก็มีฟิวเจอร์พาร์คเรามีอะไรเยอะแยะเหมือนกันนะ
ผมไม่ได้ว่าอะไรพี่หน่อยผมหมายถึงคณะผมอยู่ติดสยามแล้วแบบมันต่อให้ติดสยามอะแต่ว่าก็คือมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า
อ่า โอเคครับ
lab อยู่อะครับก็ส่วนใหญ่ก็คือเรียนเสร็จแล้วว่าด้วยความที่ผมอะเป็นคนไม่เก่งแลบอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องใช้เวลาแลบนานหน่อยก็แลบมันจะปิดประมาณสองทุ่มก็ช่วงปีห้าปีหกก็ใช้เวลาถึงสองทุ่มเกือบทุกวันเลยครับก็จะอยู่แต่ในห้องแลบแต่ว่าถ้าเกิดวันไหนเลิกเร็วก็อาจจะไปกินข้าวกับเพื่อนหรือว่าวันไหนเครียดๆก็จะแบบไปไหว้พระกับเพื่อนแบบพึ่งตัวเองไม่ได้ก็พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันแบบ
อืม
อืม
อันนี้ส่วนมากเพราะหรือว่าคนตึกจุฬาเขาชอบไปไหว้ที่ไหนกันเยอะที่สุดครับเวลาขอพรเรื่องเกียรติอะไรพวกนี้
คือจริงๆอะเวลาเครียดอะก็จะให้เพื่อนพาไปอะเพื่อนมีความรู้เรื่องวัดใช่ไหมอืมแต่ว่าเครียดเรื่องเรียนเพื่อนอะพาไปไหว้เรื่องความรัก
อืม
<laughs> เขินจัง
ความรักเหรอ
ไม่ใช่ก็เลยงงก็เลยงงว่าแบบมึงอันนี้มึงแบบอันเนี้ยวันเนี้ยต้องไหว้เรื่องอะไรวะเพื่อนก็บอกว่าอ๋อขอแฟนไงมึงฮะ
นี่กูมาขอเรื่องเกรดไม่ใช่เหรอ
เออใช่ไม่ได้ขอเรื่องเกรดขอให้แบบบางทีแบบเครียดเรื่องเรียนเนี่ยเรื่องคนไข้เรื่องแบบ requirement อะไรอย่างนี้ก็อยากไหว้พระเอาบุญบารมีมาให้ตัวเองเผื่อจะแบบ
อืม คน คนดีสุด
โปรดอาจารย์ มาให้อะไรอย่างงี้
โหอาจารย์ดีๆมาให้
ใช่อาจารย์ดีทุกคนครับจริงๆพี่แกพูดอะไรเนี่ย
โอ้
เพื่อนในมหาวิทยาลัยสนิทกันเหมือนมัธยมไหมอันเนี้ยมาจากอังกฤษเว้ยอ่าสังคมก็ต้องต่างแล้วอ่านเล่า
เอาจริงๆนะคล้ายๆกันนะ
จริงเหรอคือที่ไทยอังกฤษใช่ไหมพี่เรียนอังกฤษใช่ไหม
คือเนี่ยไปอังกฤษแต่ก็สนิทคนไทยที่อังกฤษ
อืมอ๋อสนิท
แต่ที่นู่นน่ะพอไปแล้วมันจะสนิทกันมากเพราะว่าจะมีคนไทยอยู่ไม่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามีอะไรปรึกษากันก็จะแบบรักกันมากกว่าปกติไปไหนแบบเหมือนกับว่าเราไปใช้ชีวิตที่นู่นน่ะเราแบบมีคนที่พึ่งพาไม่กี่คนแล้วก็ต้องรักกันมากกว่าปกติคือในเพื่อนมหาวิทยาลัยนะครับมันอยู่ที่กลุ่มเนาะว่าเราได้กลุ่มเพื่อนที่ดีหรือเปล่าแต่แกโชคดีที่แกได้กลุ่มที่ดีที่แบบว่าช่วยกันพาไปเรียนอะไรพวกเนี้ยก็เลยอยู่รอดได้ถึงทุกวันนี้ก็เพราะเพื่อนกลุ่มนี้แหละครับ
เพื่อนมัธยมกับเพื่อนมหาวิทยาลัยเหรอสนิทเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่แบบ เราตอนนั้นเรายังเด็กอะตอนเราโตแล้วอะความคิดเราจะไม่เหมือนกันไงคือตอนเราเด็กอะเราก็จะติดเพื่อนหน่อยแบบอยู่กับเพื่อนตลอดเวลาทั้งแบบ
เจ็ดวัน
แปดชั่วโมงแปดชั่วโมงที่ที่อยู่ในโรงเรียนอะไรอย่างงี้เพราะว่าอันนี้เป็นเด็กเด็กต่างจังหวัดไงพอแบบสี่โมงปุ๊บก็ต้องรีบ
อ๋อ
<laughs> ขึ้นรถรับส่งกลับบ้านเศร้าเนาะ
อ่า
ครับก็เลยอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตกับเพื่อนในมัธยมแบบหลังเลิกเรียนอะไรเงี้ยที่แบบจะไปเที่ยวอะไรเงี้ยไม่ค่อยอย่างเพื่อนมหามหาวิทยาลัยเราเราก็จะโตขึ้นไงคือเราจะแบบเรียกว่าอะไรเคารพกันมากขึ้นมี space มี space กันมากขึ้นก็คือเหมือนเราจะเข้าใจเขามากขึ้นว่าเอ้ยเพื่อนคนนี้ไม่ชอบอะไรอย่างนี้เพื่อนคนนี้ชอบอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่เราไม่ชอบเราก็อาจจะไม่ทำในขณะที่ตอนที่เรายังเด็กอ่ะเราคิดว่าเฮ้ยเป็นเพื่อนกันก็ต้องรับกันได้อะ
อืม คือเหมือนคิดถึงใจเขาใจเรามากขึ้น
ใช่ก็จะคิดถึงใจเขาใจเรามากขึ้นแล้วก็เพื่อนมหาลัยอะเป็นเพื่อนที่แบบด้วยความที่เรียนคณะเดียวกันเนาะมันผ่านอะไรมาด้วยกันมันแบบจะเครียดเครียดก็เครียดด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม อ่าเหมือนแบบว่าใช้ประสบการณ์ชีวิตร่วมกันประมาณนี้เหมือน
เออใช่
เผชิญชะตากรรมเดียวกัน
ใช่ครับเวลาเวลามองตาก็แบบจะมีความแบบรู้ใจแบบจะเป็นปรึกษาได้อะคือเหมือนคนที่เรียนมหาลัยอะ จะปรึกษาเรื่องเรียนเพื่อนมัธยมอะก็คือมันเหนื่อยอะ
อันนี้เข้าใจอยู่เหมือนกับว่าออกมาจากห้องสอบมองหน้าตากันรู้เลยว่าคิดอะไรอยู่
ใช่สมมติทำคลินิกมาอะอย่างพี่แก๊ปสมมติฝึกงานอะมาแล้วระบายกับผมอะผมก็ไม่
อ่า
get feel พี่แก๊ปเข้าใจป่าว่าฝึกงานมันยากขนาดไหนแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนถ้าเราไปบ่นกับเพื่อนนอกคณะ
อืม
เพื่อนนอกคณะก็จะต้องถามว่าเฮ้ยมันคืออะไรวะมันคืออะไรซึ่งแบบเราเหนื่อยกว่าเดิมอีก
เนอะ
<laughs> ก็เลยอาจจะแบบไม่ค่อยชอบคุยกับเพื่อนเพื่อนแบบมัธยมเรื่องเรียนเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ถ้าถามเรื่องความสนิทก็คือมันก็สนิทเหมือนกันแต่ว่าด้วยวัยที่แบบต่างกันอาจจะแบบไม่ได้เหมือนเดิม
อืม จบไปแล้วครับก็เกี่ยวกับคำถามชีวิตมหาลัยก็ถ้าน้องๆคิดว่าอยากรู้อะไรอยากถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับชีวิตมหาลัยก็ลองคอมเมนต์ข้างล่างดูได้นะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์ที่ทำด้วยเร็วกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
subscribe ถือว่าผมขอนะครับก็ ก็อีกแล้ว ใครอยากให้ทำอะไรหรือว่า
คอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะครับ
อืมอาจจะเป็น คิว แอนด์ เอ ก็ได้เรื่องอื่นก็ได้ยังยังมีอีกเพราะว่าพี่แก๊ปอะกักไว้เต็มเลยแต่ว่าไม่ยอมปล่อยออกมารอสักสองล้าน sub แล้วพี่แก๊ปค่อย
คือมีลูกแล้วให้ลูกมาตอบให้ประมาณนี้